สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบ้าบอล Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีข่าวตลาดซื้อขายนักเตะอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเรามาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้กันเลยนะครับ เป็นข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับรัสมุสฮอยลุนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวรายละเอียดต่างๆกับเอเย่นและนักเตะได้เรียบร้อยแล้วสำหรับรัสมุสฮอยลุนศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กวัย 20 ปีจากอตาลันตา ทีมในกันโชเซเรียอานะครับผม มีสื่อรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงสัญญาเบื้องต้นกับนักเตะและเอเย่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้อตาลันตาพิจารณานะครับ โดยก่อนหน้านี้อตาลันตาตั้งค่าตัวไว้ที่100ล้านยูโรเลยนะครับผม แต่พอโดนกดดันว่าแพงไปเลยทำให้อตาลันตายอมลดค่าตัวมาเหลือ70ล้านยูโร บวก add-on อีก10ล้านยูโรนะครับผมก็น่าจะจบกันที่80ล้านยูโรสำหรับรัสมุสฮอยลุนนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกผันแล้วนะครับผมสำหรับดีลนี้ ต้องรอดูว่าจะจบกันที่ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับดีลของรัสมุสฮอยลุนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวคิมมินแจกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม เปิดตัวกันแล้วนะครับสำหรับคิมมินแจปราการหลังทีมชาติเกาหลีใต้ในวัย 26 ปีของนาโปลีนะครับ ก็โดนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฉีกสัญญาดึงตัวมาเล่นในถิ่นอาริอันอารีนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าน่าจะเซ็นสัญญากันถึงปี 2028 เลยนะครับ ค่าฉีกสัญญาน่าจะอยู่ที่ราวๆ50 ล้านยูโรนะครับ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวย้ายจากเฟเนบาเช่มานาโปลีด้วยค่าตัวแค่ 18 ล้านยูโรเอง และก็ช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีอีกด้วยนะครับ โดยฤดูกาลล่าสุดถือว่าเป็นส่วนสำคัญกับนาโปลีเลย และล่าสุดก็เป็นนักเตะคนใหม่ของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคิมมินแจนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะครับเป็นข่าวของคอร์ดี้อัลบากับอินเตอร์ไมอามี่ทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าคอร์ดี้อัลบาจะเป็นนักเตะที่อินเตอร์ไมอามี่เปิดตัวเป็นคนใหม่ต่อจากเลโอเนลเมสซี่และเซคิโอ บุสเกตนะครับ เนื่องจากข้อตกลงเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่รายละเอียดต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว แล้วก็โรมาโน่ here we go แล้วด้วยนะครับผมสำหรับข่าวนี้นะ สำหรับคอร์ดี้อัลบานะครับเพิ่งจะหมดสัญญากับบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เอง ลงเล่นให้บาร์เซโลนามาอย่างยาวนานนะครับ ถือว่าเป็นตำนานของบาร์ซ่าได้คนหนึ่งเลย และนี่ก็เป็นข่าวของคอร์ดี้อัลบากับอินเตอร์ไมอามี่นะครับ
เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณนะครับ